ครับผมสวัสดีครับพบกับผม Big Diy Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมา เป็นวิธีการถอดแกนพัดลมนะครับผมไอ้ครับถอดไอ้ลูกปืนพัดลมนะครับผม อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ อันเก่ามันจะเป็นแบบ เป็นเหล็กหุ้มนะครับ คือข้อแตกต่างก็คือแบบพลาสติกครับ เสียงมันจะเงียบกว่านะครับผมมันจะไม่มีเสียง นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็อันนี้เป็นคาร์บาริเตอร์นะครับที่มันบวมมานี่สั่งมาใหม่นะครับผม ยี่ห้อ M อะไรก็ไม่รู้นะครับ CBB นะครับเป็นเหมือนตัวเก่าแล้วครับ วิธีถอดนะครับ ของผมจะเป็นครีมนะครับ ลองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีนะครับ ลองกับไม้นะครับแล้วก็ใช้ค้อนตี ตีครีมมันก็ออกแล้วครับมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับ เป็นลูกปืนนะครับผม นี่นะครับค้อน ตอนใส่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอาครีมเนี่ยครับ ตี ตีลงมันก็ลงครับ ผมไม่มีแบบเป็นบูทนะครับคือยังไม่ได้ทำคือเป็น DIY ไปก่อนนะครับครับผม ครีมก็สามารถตีออกได้นะครับ มันไม่แน่นเท่าไหร่หรอกครับ เปลี่ยน อันหลังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่อันหน้านะครับเปลี่ยนแค่อันที่มันเสียนะครับผม ครับ ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับผม ครับผม เดี๋ยว มาประกอบกันเลยครับ ครับผม ถอด น็อตออกก่อนนะครับ คือผมประกอบไว้นะครับ ประกอบเสร็จลองเสร็จก็ทำความสะอาด นะครับพวกใบพัดนะครับผม แล้วก็ ส่งลูกค้าเลยครับ อันนี้เป็นของลูกค้ามาให้ซ่อมนะครับอันนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะครับผม นี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ มันเป็นเบ้า ตรงพอดีแหละครับ นี่นะครับผม น่าจะอยู่ตรงนี้ ดูก่อนนะครับ เป็นแบบไหนเนาะอันนี้หรือเปล่า อ๋อ อยู่อย่างนี้นะครับผม ผิดทางนะครับ ต้องเอา ด้านนี้เข้านะครับผม นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม ประกอบตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ตอนแรกผมถอดออกนะครับ คิดว่ามัน ยังไงอะมัน ตามจริงไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยครับ ทำการหมุนน็อตนะครับ ประกอบเสร็จทำความสะอาดเป่าฝุ่นนะครับผม พวกฝุ่นพวกอะไรที่อยู่ใน พัดลมนะครับ ทำความสะอาดใบพัดนะครับผม แล้วก็ปัดกี capacitor นะครับ แล้วก็ส่งนะครับผม แถวนี้ถ้าจะซื้อ พวก ลูกปืนนะครับ มันหาที่ซื้อยากนะครับคือ ผมอยู่บ้านนอกนะครับไกลก็เลยต้องสั่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม สั่งใน Shopee เนี่ยครับ Lazada อย่างเงี้ยครับ เป็นลูกปืนนะครับ เบอร์8 608นะครับผม วงใน8มิลนะครับ วงนอก22นะครับหนา7นะครับ ก็ เบอร์นี้ก็สามารถเอามาแปลงใส่พวก พัดลมนะครับ16นิ้วได้นะครับ16นิ้วที่เป็นบูทนะครับ มันจะหมุนดีกว่านะครับไม่มีปัญหา แบบว่า มันจะหมุนได้นานกว่านะครับมันทำงาน ได้นานกว่าด้วยนะครับทนกว่าแบบบูทนะครับแบบบูท พอถ้ามันทำงานหนักอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความร้อน ทำให้บางทีน้ำมันมันหมดนี้ครับมันก็ไม่ลื่นนะครับทำให้แกนสึกนะครับ ถ้าแบบนี้จะจบเลยครับ เรื่อง แกนสึกหรือว่าอะไรนะครับ ครับผมได้ทำการใส่กำลังขันน็อตนะครับผม เพราะว่าระบบลูกปืนอย่างเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องขยับหาล็อกนะครับ มันหมุนได้เลยนะครับ เนี่ย มันตรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ดิ้นด้วยครับผม แต่ถ้า เป็นระบบบูทนะครับเราต้องขยับนะครับ ขยับล็อกให้มันลื่นที่สุดนะครับผม ถ้าแบบนี้มันก็จะบังคับมาอยู่แล้วครับผม นี่ครับ นี่สังเกตครับ นี่ครับหายเสียงแล้วนะครับ วิธีแก้นะครับคือมันเสียงมันดังคือแบบนี้มันบังคับนะครับผม เราต้องใช้ค้อนนะครับเคาะที่ปลายของมันนะครับ ให้มันเข้าล็อกมันนะครับ แค่นั้นนะครับ แน่นอนครับผม นี่นะครับ หายแล้วนะครับผม ครับได้ทำการบัดกรีต่อนะครับ สายเทานะครับ ครับผมก็เอา สายสีเทาใส่กับสายสีขาวนะครับ เหมือนเก่าเรานะเหมือนเดิมเรานะครับ ก็บัดกรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ บัดกรีให้มันอยู่นะครับผม capacitor นะครับใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับผม มันจะมีขั้วบอกนะครับแต่มัน เป็นแบบ capacitor นะครับ มันไม่ต้องใส่ขั้ว ไหนก็ได้นะครับมันเป็นรุ่นที่ไม่มีขั้วนะครับ ก็บัดกรีเข้าไปนะครับ ให้ดีก็เอา คัตเตอร์หรืออะไรขูดมันก่อนก็ได้นะครับมันจะได้บัดกรีติดง่ายนะครับ ตะกั่วนี่อันตรายมากเลยนะครับอย่าให้มันเข้าจมูกนะครับผม มันเป็นสารตะกั่วนะครับผม ต้องมีเครื่องดูดนะครับ พ่อบ้านจะทำเองหรือว่า สาย DIY นะครับ จะซ่อมเองอยู่บ้านก็ได้นะครับผม ทำเหมือนกันนะครับ ทำตามตัวอย่างได้เลยครับผม อันนี้จะเป็นการซ่อมพัดลมแบบไม่หมุนนะครับ ทุกอาการเลยนะครับผม พัดลมส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ไปสักพักนึงมันก็จะมีปัญหาเรื่อง นี่แหละครับ ได้ทำการ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ ใส่คาปาแล้วนะครับ จะมาลองกันเลยครับ นะครับ หมุนแล้วนะครับผม หมุนแรงแล้ว ครับผม เสร็จแล้วก็ ประกอบได้เลยครับผม อันนี้จะเป็นอยู่ข้างล่างนะครับ ปรับคาปาให้มัน ลักษณะที่มันแบบไม่ชนกับอะไรนะครับผม นี่นะครับ หมุนเข้าเลยนะครับผม ครับผม หมุนเสร็จแล้วก็ดัดลง เสร็จแล้วครับผม การประกอบ ก่อนจะประกอบก็ใส่ตัวสายก่อนนะครับ เขาเรียกว่า มอเตอร์สายนะครับผม เข้าไป นี่นะครับ จับมันหมุนออกมาให้มันหมุนได้สะดวกนะครับ แล้วก็หมุนมันเข้าไปนะครับ แล้วลองขยับดูนะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับผม ครับผม เสร็จแล้วครับ ทำการประกอบนะครับ ก่อนจะประกอบก็ใช้แปรงครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับผม พวกแปรงสีฟันนะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาด เป่าฝุ่นเป่าอะไรนะครับผม แปลนว่าเสร็จนะครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel.